ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของจักรพรรดิฉินได้เลยนะขอรับ จักรพรรดิฉิน ตอนที่ 259 กองทัพใหญ่ฝ่าหลาน อัญญาผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงหัวหน้าเผ่าคนคระหลู่ซือผู้อาวุโสเผ่านมกูลูหัวหน้าเผ่าเต๋อหลู่อีทุกคนและชนชั้นสูงของเมืองฉินล้วนรวมตัวกันอยู่ในห้องโถงประชุมบนยอดเขาหลักของเทือกเขาปูเหรินหน้าเย่อินจูพร้อมด้วยภรรยาสองคนและอ้าวลี่เหวยลารีบ เดินเข้าไปในห้องโถงประชุมแล้วนั่งลงในตำแหน่งแรกบรรยากาศในห้องโถงประชุมทั้งหมดดูหนักอึ้งมากทุกคนไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าบรรยากาศที่อึมครึมให้ความรู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออกพี่อัญญาเกิดเรื่องอะไรขึ้นทุกคนถึงมารวมตัวกัน เย่อินจูกระซิบถามสีหน้าของอัญญานั้นดูเคร่งเครียดมากแล้วพูดว่าฝ่าหลานกำลังมาแม้เย่อินจูจะเดาผลลัพธ์นี้ได้แล้วแต่เมื่อคำพูดหลุดออกมาจากปากอัญญาหัวใจของเขายังคงตึงเครียดเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวในท้ายที่สุดฝ่าหลานกำลังจะมาแล้วอัญญากล่าวว่า เราเพิ่งได้รับข่าวจากจักรวรรดิมิลานประมาณ3ชั่วยามที่แล้วฝ่าหลานที่ปิดตัวก็ส่งทหารจำนวนมากออกมาแล้วเข้าไปในอาณาเขตของจักรวรรดิมิลานรีบมุ่งมาหาเราด้วยความเร็วเต็มที่ตามที่มิลานส่งข่าวมาอย่างน้อยที่สุดฝ่าหลานก็เปิดตัวด้วยความแข็งแกร่งของ4กองทัพส่วนใหญ่เป็นรูปแบบการบินมาทางทิศเหนือด้วยความเร็วสูงสุดในหมู่นั้นอย่างน้อยประกอบด้วยนักเวท 3,000 คนคำนวณตามเวลา3วันให้หลังพวกเขาจะมาถึงเมืองฉินแล้วเปิดฉากบุกโจมตีฝั่งเรา เสียงของอัญญาลดลงบรรยากาศในห้องโถงประชุมทั้งหมดก็ถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆสายตาของทุกคนตกอยู่ที่เย่อินจูรอการตัดสินใจของเขาเย่อินจูเงยหน้าขึ้นมองสีหน้าของเขาสงบมากและก็ไม่ได้แสดงท่าทางตะลึงงันแม้แต่น้อยรู้หรือไม่ว่าเจ้าหอคอยทั้ง7แห่งฝ่าหลานมากันกี่คนในครั้งนี้อัญญาส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่รู้แน่ชัดมิลานก็ได้ยินแต่ข่าวทั่วไปเท่านั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่าหลานระดมพลังอะไรเป็นพิเศษหากให้คาดเดากองทัพที่ฝ่าหลานส่งได้จะไม่เกินครึ่งหนึ่งเจ้าของหอคอยทั้ง7คนนั้นมากสุดก็น่าจะมา อัก4คนฝ่าหลานคำศัพท์นี้แสดงถึงอำนาจเด็ดขาดบนทวีปหลงจีหนูแม้จะไม่รู้ว่ามันไม่ได้มีส่วนในการต่อสู้ของแผ่นดินใหญ่มากี่ปีแล้วแต่ไม่มีใครสงสัยความแข็งแกร่งของฝ่าหลานเลยนั่นคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนักเวทต่อให้จะมีการเพิ่มจำนวนนักเวทในทุกประเทศแต่ก็ไม่สามารถเทียบได้กับฝ่าหลานยิ่งไปกว่านั้นเย่อินจูยังเคยเห็นความแข็งแกร่งอันทรงพลังของกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง12แห่งฝ่าหลานอด้วยตาของตนเองผู้อาวุโสเว่ยหมิงกล่าวว่าอินจูตอนนี้เป็นช่วงวิกฤตหัวเลี้ยวหัวต่อของเมืองฉินเราทุกคนต้องก่อ หาระการตัดสินใจของเจ้าเย่อินจูลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแล้วจู่ๆก็หัวเราะออกมาในน้ำเสียงถึงกับดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อยพลังของฝ่าหลานเพียงครึ่งเดียวเองหรืออะถ้าเป็นเช่นนี้งั้นเกรงว่าผลลัพธ์ของพวกเขาจะไม่เหมือนกับเมืองมังกรทั้ง7อารมณ์ที่ผ่อนคลายของเย่อินจูทำให้ทุกคนตกตะลึงพวกเขาคาดไม่ถึงว่าท่านจักรพรรดิฉินผู้นี้จะมีความมั่นใจเช่นนั้นอัญญาอดพูดไม่ได้ว่าอินจูฝ่าหลานเปรียบกับ7เมืองมังกรไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งของตัวเองหรือความสามารถในการออกคำสั่งยังห่างไกลที่จะเทียบเคียง กับเผ่ามังกรเย่อินจูยกมือขึ้นห้ามไม่ให้อัญญาพูดต่อยืดอกเชิดหน้าอย่างผึ่งผายบนใบหน้าที่หล่อเหลาส่องประกายแวววาวสดใสความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิพลิ้วลอยออกมานันบอตั้งแต่สถาปนาเมืองฉินเคยสงบอย่างแท้จริงที่ไหนตอนที่ผู้ยอดเยี่ยม 300,000 คนของกองทัพภาคเหนือจักรวรรดิมิลานมารุกรานทุกท่านคิดว่าเราสามารถต้านทานได้หรือไม่ เมื่อกองทัพเผ่ามังกรบุกประชิดพรมแดนเราขี้ขลาดตาขาวหรือเมืองฉินเป็นบ้านของเราทุกคนไม่ว่าใครจะมาบุกรุกแม้จะอยู่ไกลก็ต้องสังหารฝ่าหลานไม่ใช่จะเอาชนะไม่ได้ข้ามั่นใจว่า เราจะบรรลุชัยชนะครั้งนี้ได้ความมั่นใจของเย่อินจูโน้มน้าวทุกคนที่อยู่ในห้องบรรยากาศที่กดดันก็ค่อยๆลุกไม่กลายเป็นเจตจำนงสงครามที่รุนแรงในดวงตาของทุกคนเริ่มจุดประกายเปลวไฟอันแรงกล้าพวกเขากำหมัดคู่ไว้จนแน่นใช่แล้วเมืองฉินคือบ้านของเราไม่มีใครบุกรุกบ้านเกิดเมืองนอนของเราได้ผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงโบกกำปั้นของเขาครู่หนึ่งในเมื่อฝาหลานกำลังจะมาก็ให้พวกเขาได้ลิ้มรสความร้ายกาจของปืนใหญ่พลังเวทท่านจักรพรรดิฉินชีวิตของนักรบ 3,000 คนในเผ่าคนแคระของเราส่งมอบให้กับเจ้า เต๋อหลู่อีทุกเผ่าสาบานจะปกป้องบ้านเกิดจนสุดชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆแสดงความจงรักภักดีต่อเมืองฉินความกระหายที่จะต่อสู้เข้าแทนที่ความกลัวก่อนหน้านี้สายตาของผู้คนก็ยิ่งมุ่งมั่นมากขึ้นเรื่อยๆเย่อินจูพยักหน้าเอ่ยเสียงทุ้มว่าเวลากระชั้นชิดเราจะเริ่มจัดตอนนี้พี่อัญญาผู้อาวุโสเว่ยหมิงการจัดการในเมืองฉินก็ส่งมอบให้กับพวกท่านข้าจะพาคนอื่นกลับมาด้วยความเร็วสูงสุดเสริมกำลังทหารของเราให้มากที่สุดอัญญาเอ่ยว่าได้ทางนี้ก็มอบให้พวกเราอินจูจะให้พี่เขยกลับมาด้วยไหมเย่อินจูสูดลมหายใจเข้ ฮาลึกในดวงตากับพริบแสงเย็นชาสิ่งเหล่านี้มอบให้ข้าจัดการก็แล้วกันทุกคนเริ่มปฏิบัติการประชาชนทุกเผ่าอพยพไปยังภูเขาเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบเรายังมีเวลา3วันในครั้งนี้จะเรียกทุกประเทศบนทวีปหลงจีหนูให้ทำความเข้าใจเมืองฉินของเราใหม่สายตาหันไปทางผู้นำสองเผ่าทั้งหลู่ซือและกูลูพี่ใหญ่หลู่ซือผู้อาวุโสกูลู3วันพวกท่านมีเวลาแค่3วันเท่านั้นข้าขอให้พวกท่านเตรียมประตูเคลื่อนย้ายอีก1ชุดจะต้องทำภายใน3วันจำไว้ว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของเมืองฉินเราไม่ว่าจะใช้วัสดุอะไร และก็ไม่จำเป็นต้องขี้เหนียวต้องมั่นใจในคุณภาพของประตูเคลื่อนย้ายกูลูคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าเคลื่อนย้ายกลับเมืองฉินของข้าหลักก็ปัญหาเล็กเพียงแค่สร้างประตูเคลื่อนย้ายเดียวก็ได้มอบให้เราเถอะภายใน3วันรับประกันได้ เย่อินจูฉายแววความเย็นชาบนใบหน้าแล้วกำหมัดอย่างหนักแน่นดีข้าจะรอข่าวดีจากพวกท่านหลังจากใคร่ครวญอย่างรวดเร็วเย่อินจูให้อ้าวลี่เหวยลาอยู่ในเมืองฉินในแง่ของกลยุทธ์ในการต่อสู้เมื่อมีเขาอยู่เย่อินจูเองก็ไปทำเรื่องของตนเองได้อย่างมั่นใจเมืองฉินทั้งหมดเป็นเหมือนเครื่องจักรขนาดใหญ่เริ่มวิ่งด้วยความเร็วทหารของเผ่าต่างๆมีส่วนร่วมในการเตรียมระบอโดยไม่มีข้อยกเว้นทรัพยากรต่างๆในเมืองฉินได้รับการสนับสนุนในสภาวะสงครามโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยประตูเคลื่อนย้ายเย่อินจูกลับไปยังเมืองแสง ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับภรรยาสองคนในฉับพลันซิวหลัวกับไหหยางมีหน้าที่รับผิดชอบในการแจ้งหัวหน้ากองทัพต่างๆกองทัพเมืองฉินรวมตัวกันอย่างรวดเร็วเย่อินจูเองก็มาถึงจวนแม่ทัพของกองทัพภาคเหนือเป็นการส่วนตัวแม่ทัพมาตีนีเย่อินจูก้าวสามขุมเข้าไปในจวนแม่ทัพมาตีนีโอ้อินจูเจ้ามาได้อย่างไร มาตีนีมองเย่อินจูด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยรีบทำท่าทำทางเชื้อเชิญให้นั่งแล้วพูดว่านั่งเร็วเข้าข้าจะให้คนนำน้ำชามาให้เขากำลังพูดคุยกับเหล่านายพลของกองทัพภาคเหนืออยู่เย่อินจูเดินไปอยู่ต่อหน้ามาตีนีด้วยสีหน้าหนักอึ้งไม่ต้องหรอกข้ามีเรื่องสำคัญจะหารือกับท่านในช่วงเวลาของเมืองฉินแม้ภายนอกเย่อินจูจะผ่อนคลายแต่ในความเป็นจริงในใจของเขารู้สึกประหม่ามากกว่าใครๆในฐานะเสาหลักของเมืองฉินเจ้าเมืองฉินเขาไม่สามารถแสดงความตื่นตระหนกในเวลานั้นมีเพียงทำให้จิตใจของคน เมืองฉินมั่นคงก่อนเท่านั้นถึงจะมีโอกาสชนะในจุดนี้เขาทำได้ดีมากอย่างน้อยเมืองฉินเองก็มีเจตจำนงสงครามฮึกเหิมขึ้นมาตีนีมองสีหน้าที่ตึงเครียดของเย่อินจูจึงรู้ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นตั้งแต่เหยียนจูนจูนำนักเบินเบิงมาที่เมืองแสงศักดิ์นี่ยังเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นสีหน้าของเย่อินจูย่ำแย่เช่นนี้เขาโบกมือแล้วพูดว่าเอาล่ะพวกเจ้าออกไปก่อนเถอะข้ามีเรื่องคุยกับท่านจักรพรรดิฉินบรรดานายพลกองทัพภาคเหนือเลื่อมใสเย่อินจูอยู่ก่อนแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามาตีนีทำอะไรผิดกับสิ่งนี้ ต่างพากันลุกขึ้นแล้วออกไปในห้องโถงประชุมขนาดใหญ่มีเพียงเย่อินจูกับมาตีนีเหลือกันอยู่สองคนเท่านั้นอินจูเกิดอะไรขึ้น อมนุษย์ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนะเย่อินจูตอบเสียงทุ้มว่าตอนนี้ไม่มีไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นจะไม่มีแม่ทัพมาตีนีข้าขอร้องท่านเป็นพิเศษในอีก5วันถัดไปไม่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนมากเท่าไหร่ต้องรักษาเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้ได้ไม่ให้อมนุษย์ข้ามสอัสนีมาได้แม้แต่ก้าวเดียวเมื่อฟังเย่อินจูพูดอย่างนี้สีหน้าของมาตีนีก็กลายเป็นหนักอึ้งเขาดูแลกองทัพภาคเหนือมาหลายปีแล้วสมองทำงานรวดเร็วก็เห็นท่าไม่ดีในทันทีอินจูหรือว่าเย่อินจูพยักหน้าแล้วกล่าวว่าฝ่าหลานส่งกองกำลังเป้าหมายคือเมืองฉินของเราข้าจะต้องงอนำทัพกลับไปทันทีการต่อสู้ครั้งนี้ไม่เพียงเกี่ยวพันกับความเป็นความตายของเมืองฉินแต่ยังรวมถึงการอยู่รอดของมิลานอีกด้วยถ้าชนะเราจะมีโอกาสมากมายถ้าแพ้เมื่อพูดถึง 2-3 คำสุดท้ายน้ำเสียงของเขาก็ค่อยๆหนักขึ้นมาตีนีสูดลมหายใจเย็นเข้าปากในดวงตาก็เปล่งประกายแสงของความโกรธแค้นฝ่าหลานตัวดีนึกไม่ถึงว่าพวกเขาจะละ เมิดกฎที่ตัวเองตั้งไว้เย่อินจูแค่นเสียงฮือเย็นกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ถูกกำหนดโดยผู้แข็งแกร่งเสมอรำไม่ดีโทษปีโทษกลองก็ไร้ประโยชน์วิธีดีที่สุดก็คือให้ตัวเราเองเป็นผู้กำหนดกฎแม่ทัพทางนี้ก็มอบอให้ท่านข้าต้องไปเดี๋ยวนี้เมื่อพูดคำนี้จบหลังจากเย่อินจูคารวะมาตีนีก็หันกลับแล้วเดินออกไปข้างนอกสำหรับเขาทั้ง3วันนั้นเร่งด่วนมากเขายังมีเรื่องอีกมากที่ต้องทำฝ่าหลานดินแดนแห่งศรัทธาที่โด่งดังในแผ่นดินใหญ่นี้ต้องการเอาชนะเขาเมืองฉินก็ต้องการสะสมพลังมากยิ่งขึ้นชัยชนะและความ พ่ายแพ้ของสงครามครั้งนี้ใหญ่หลวงเกินไปจริงๆอินจูมาตีนีก้าวตามไปแล้วตะโกนเรียกเย่อินจูหยุดฝีเท้าแล้วหันหลังกลับไปแม่ทัพยังมีอะไรอีกเหรอมาตีนีพูดอย่างยากลำบากกว่าเจ้ามั่นใจมากแค่ไหนว่าจะทนต่อการโจมตีของฝ่าหลานได้เย่อินจูสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วออกก้าวเดินใหม่อีกครั้งมีคำพูดลอยเข้าไปในหูของมาตีนีเต็มร้อย เต็มร้อยคำง่ายๆเป็นตัวแทนความมุ่งมั่นของเย่อินจูอย่างแท้จริงและความมุ่งมั่นของเมืองฉินด้วยทันใดนั้นมาตีนีก็ร้อนระอุอยู่ในใจเขาพบว่าเลือดที่ไม่ได้เดือดพล่านมานานหลายปีของเขาลุกโชนขึ้นมาใหม่อีกครั้งนี่คือการต่อสู้ของพละกำลังเขารู้สึกในฉับพลันว่าแพ้ชนะดูเหมือนไม่สำคัญอีกแล้วตราบใดที่สู้สุดใจขาดดิ้นต่อให้แพ้แล้วจะเป็นอย่างไร อย่างมากก็แค่ตายเท่านั้นเองเมื่อออกจากจวนแม่ทัพเย่อินจูรีบกลับไปที่ค่ายทหารเมืองฉินในเวลานี้กองทัพต่างๆของเมืองฉินก็พร้อมจะถูกส่งไปแล้วต่อหน้าประตูเคลื่อนย้ายซิวหลัวไหหยางและหัวหน้ากองทหารต่างๆกำลังรอเขาอยู่อินจูเริ่มเคลื่อนย้ายได้กองอัศวินมังกรพร้อมแล้วกองทัพอื่นๆก็อยู่ในกองทัพทั้งหมดสามารถส่งได้โดยไม่หยุดชะงักเราเริ่มกันเลยไหม ไหหยางมาอยู่ต่อหน้าเย่นจินจูรายงานเขาอย่างฉับไวเย่อินจูพยักหน้าแล้วกล่าวว่าไหหยางข้ามีสิ่งสำคัญกว่าที่จะต้องออกไปทำทางนี้ก็มอบให้พวกเจ้าแล้วกันเจ้าเป็นตัวแทนข้าและนักเวทในวงดนตรีทั้ง12ของจักรพรรดิฉินจะรับผิดชอบเปิดประตูเคลื่อนย้ายแบ่งเป็นชุดแล้วส่งนักรบของเรากลับไปถึงเมืองฉี นอภายใน3วันถ้าพลังของเจ้าไม่เพียงพอจะสนับสนุนก็เชิญท่านปรมาจารย์มาเตรซีมาช่วยเหลือเปิดประตูเคลื่อนย้ายนี้อย่างน้อยต้องใช้ความแข็งแกร่งของพลังเวทระดับม่วงถึงจะทำสำเร็จในแต่ละกองทัพของเมืองฉินนอกเหนือจากเย่อินจูตอนนี้มีเพียงไหหยางเท่านั้นที่มีพลังเวทระดับม่วงไหหยางไม่ได้ถามเย่อินจูว่าจะไปทำอะไร นางพยักหน้าแล้วพูดว่าได้มอบให้ข้าก็แล้วกันข้าจะส่งทุกคนกลับไปภายใน3วันเย่อินจูคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าหลังจากกลับถึงเมืองฉินบอกเอ้าลี่เหวยลาว่ากลุ่มการต่อสู้เรือบิน ฉายาจักรพรรดิฉินนั้นให้เขาออกคำสั่งถ้ากองทัพฝ่าหลานมาถึงแล้วข้ายังไม่กลับมาการต่อสู้กับฝ่าหลานก็ให้เขากับพี่อัญญาและผู้อาวุโสเว่ยหมิงร่วมกันบัญชาการเมื่อผู้อาวุโสกูลูเตรียมประตูเคลื่อนย้ายเสร็จเรียบร้อยก็ให้ส่งไปยังห้องโถงประชุมข้าจะกลับไปรับในระหว่างที่พูดนั้นเย่อินจูได้ส่งพลังเวทที่รุนแรงเข้าไปในประตูเคลื่อนย้ายทันทีที่เสียงตกลงเขาก็ก้าวนำเข้าไปในประตูเคลื่อนย้ายก่อนด้วยแรงดั้งเดิมที่เขาถ่ายเทเข้าไปก็เพียงพอที่จะรองรับประตูเคลื่อนย้ายสำหรับการขนส่งมากกว่า1ชั่วยามกองทัพ เมืองฉินเริ่มกระบวนการกลับไปที่เมืองฉินทุกคนรีบดำเนินการและกลับบ้านเกิดเมืองนอนโดยเร็วที่สุดเย่อินจูเป็นผู้นำกลับไปถึงเมืองฉินก่อนเขาไม่ได้ไปที่ห้องโถงประชุมแต่ตรงไปพบลิซ่าเจ้าหญิงมังกะระเงินกำลังพักผ่อนอยู่ในถ้ำของนางสิ่งที่เผ่ามังกรโปรดปรานที่สุดก็คือนอนหลับนอกเหนือจากสมบัติที่เปล่งประกาย นางก็ไม่ต่างกันแม้อารมณ์จะไม่ค่อยดีในหลายวันมานี้แต่นางก็ไม่มีทางเลือกคนในเผ่าจำนวนมากร่วมกันอยู่ในเมืองฉินการถูกคุณปู่ทอดทิ้งทำให้นางผิดหวังกับเจ็ดเมืองมังกรอย่างยิ่งสำหรับเย่อินจูแม้แต่นางเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารู้สึกอย่างไรบอกว่าเกลียดนางก็เกลียดไม่ลงแต่ผู้ชายคนนี้กลับนำนักรบเมืองฉินฆ่าผู้คนในเผ่าของตนเองเป็นจำนวนมากแล้วยังกดขี่ข่มเหงคนในเผ่ามากมายเช่นกันเมื่อใดก็ตามที่นางหลับผลอยหูมักจะได้ยินเพลงงามล่มเมืองที่เย่อินจูร้องในตอนนั้นโดยไม่รู้ตัวสำหรับนางบางทีนี่อาจเป็น เรื่องที่น่าพอใจที่สุดลิซ่า เงาร่างดุจลมของเย่อินจูพลิ้วลอยเจาะเข้าไปในถ้ำแทบจะไม่รอปฏิกิริยาจากลิซ่าเขาก็มาอยู่ตรงหน้าเจ้าหญิงมังกรเงินแล้วเขาทำให้ลิซ่าตกใจเย่อินจูการมาโดยไม่ได้รับเชิญนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่สุภาพเจ้าไม่รู้หรือ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์อะไรเมื่อถูกรบกวนขณะนอนหลับอารมณ์จะไม่ค่อยดีเย่อินจูลอยตัวมาอยู่ข้างหน้าลิซ่าแล้วเอ่ยเสียงทุ้มว่าลิซ่าข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าลิซ่าชะงักไปชั่วครู่เป็นเวลานานมากแล้วที่นางไม่เห็นเย่อินจูเผยสีหน้าหนักอึ้งเช่นนี้แสงสีเงินม่วงกระพริบร่างมังกรขนา ใดใหญ่หายไปแล้วแปลงเป็นร่างมนุษย์เกิดอะไรขึ้น เย่อินจูลังเลใจเล็กน้อยครู่หนึ่งแล้วบอกนางว่าฟาหลานกำลังจะมาโจมตีหลังจากฟังคำพูดของเย่อินจูก็มีรอยยิ้มอันขมขื่นบนใบหน้าของลิซ่าเมืองฉินของเจ้านี้ยังไม่มีวันที่เงียบสงบเลยสักนิดก่อนหน้าเป็นเผ่ามังกรของเราทีนี้ก็เป็นฝาหลานทำไมคนที่มายั่วยุเจ้ามักจะเป็นพละกำลังที่ยิ่งใหญ่เสมอละ เย่อินจูแค่นเสียงหืนสีหน้าท่าทางเผยให้เห็นไอสังหารที่รุนแรงยั่วแย่ข้าเหรอเจ้าคิดว่าข้าถูกยั่วแย่หรือลิซ่าตอนนี้ข้าอยู่ในช่วงคับขันมากข้ามาหาเจ้าอยากถามอะไรสักอย่างลิซ่ามองเขาด้วยความงุนงงว่าอะไรหรือเจ้าต้องการให้ข้าขอให้คุณปู่นำเผ่ามังกรมาช่วยเจ้าหรือมันเป็นไปไม่ได้ เย่อินจูแค่นเสียงหืดด้วยความเหยียดหยามความแข็งแกร่งอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ของหัวหัวเต๋อและเผ่ามังกรของพวกเจ้ายังไม่อยู่ในสายตาข้าด้วยซ้ำไปข้ามาหาเจ้าเพราะเสียงของเขาหายไปในทันทีแล้วใช้รูปแบบส่งเสียงผ่านจิตพูดอะไรบางอย่างกับลิซ่าเมื่อได้ยินเสียงผ่านจิตของเย่อินจูสีหน้าของลิซ่าก็ยิ่งหนักอึ้งมากขึ้นเย่อินจูเจ้าจะทำอะไร เย่อินจูไม่ยอมลดราวาดอกลมปราณโขมขู่ลิซ่าบอกข้าว่าอยู่ที่ไหนข้าไม่มีเวลารออีกต่อไปลิซ่าส่ายหัวอย่างหนักแน่นไม่ข้าจะไม่บอกเจ้าเด็ดขาดต่อให้เจ้าจะ ข้าแม้เจ้าจะใช้ชีวิตของคนในเผ่าทั้งหมดมาคุกคามข้าข้าก็จะไม่บอกเจ้าแน่นอนจู่ๆร่างของเย่อินจูก็เดินไปข้างหน้าแม้ด้วยพลังของลิซ่าก็ไม่สามารถจับร่างของเขาได้ในวินาทีต่อมามือใหญ่ของเย่อินจูขยำลำคอของลิซ่าไว้แน่นไอสังหารที่แข็งแกร่งเป็นเหมือนหน้าตาข่ายขนาดใหญ่ที่ถูกบีบให้แน่นในชั่วขณะหนึ่งขังลิซ่าอยู่ในมือใหญ่นั้นอย่างแน่นหนาด้วยกำลังของเจ้าหญิงมังกรเงินแม้แต่การดิ้นรนจะเคลื่อนไหวก็ไม่สามารถทำได้เจ้าไม่พูดจริงเหรอเย่อินจูถามอย่างเย็นชาลิซ่าส่ายหัวอย่างหนักแน่นตายก็ไม่พูด เย่อินจูเจ้าต่ำช้าเกินไปแล้วคาดไม่ถึงว่าเจ้า เย่อินจึงลิซ่าเข้ามาใกล้ตัวเขาเกือบจะเผชิญหน้ากับในตาสีน้ำเงินของนางขอโทษด้วยลิซ่าถ้าไม่ใช่เหตุสุดวิสัยข้าจะไม่ถามเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ความเป็นความตายของเมืองฉินไม่ใช่ข้าแค่คนเดียวเพื่อเมืองฉินเพื่อทุกเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเมืองฉินข้าต้องรู้ว่าสถานที่นั้นอยู่ที่ไหนเมื่อสัมผัสถึงลมปราณพิเศษของเย่อินจูหัวใจของลิซ่าก็อ่อนยวบลงเล็กน้อยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วหลับตาขอโทษด้วยอินจูต่อให้ข้าจะกลายเป็นสมาชิกเมืองฉินของเจ้าแต่ในธาตุแท้ของข้ายัง เป็นมังกรเงินข้าไม่อาจทรยศบรรพบุรุษของข้าได้เจ้าข้าเถิดลิซ่ารู้หรือไม่ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเพื่อนมาตลอดข้าไม่ต้องการทำร้ายเจ้าแต่ข้าต้องทำสิ่งนี้เจ้าลืมไปอย่างหนึ่งข้ายังเป็นนักเวทสายจิตวิญญาณด้วยทันใดนั้นลิซ่าก็ประหลาดใจยังไม่ทันที่นางจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ มืออีกข้างของเย่อินจูก็หงายขึ้นแล้วโอบร่างงามผอมเพรียวและโอบอิ่มเข้ามาในอ้อมแขนของตนเองลมหายใจของชายผู้แข็งแกร่งอ้อมกอดอันอบอุ่น ก็ทำให้หัวใจที่ตะลึงงันของลิซ่าเกือบจะเสียศูนย์ในพริบตาต่อมาความเจ็บปวดอย่างฉับพลันก็ แพร่ออกมาจากหว่างคิ้วร่างกายที่บอบบางของนางสถานอย่างรุนแรงในระหว่างการชักเกรงแสงสีทองอันโชติช่วงพวยพุ่งออกมาจากหว่างคิ้วของเย่อินจูแล้วห่อร่างของทั้งสองคนทันทีแสงสีทองของคนทั้งร่างค่อยๆชัดเจนขึ้นเย่อินจูที่หดตัวเล็กลงก็คือวิญญาณของเย่อินจูที่หลุดออกมาจากร่างเดิมกลายเป็นรุ้งยาวสีทองถ่ายเทเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจโดยตรงไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเมื่อนางตื่นจากอาการสลบสลาย นางพบว่าตัวเองยังคงนอนหลับอยู่ในถ้ำเกิดอะไรขึ้นกับข้า ลิซ่าถามตัวเองด้วยความฉงนเล็กน้อยแล้วส่ายหัวไปมานางค่อนข้างประหลาดใจที่พบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมรอบๆสมองกำลังทำงานแล้วตกอยู่ในภวังค์ของความคิดอย่างไรก็ตามนางขบคิดมานานไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลยแต่ในจิตใต้สำนึกนางยังรู้สึกว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นทันใดนั้นลิซ่ารู้สึกว่าดูเหมือนจะมีลมปราณที่อบอุ่นเล็กน้อยในร่างกายของตนเองมันไม่ใช่ของนางความรู้สึกเมื่อยล้าถาโถมเข้าสู่ร่างกายและจิตใจ นางหลับตาลงแล้วก็หลับสนิทใหม่อีกครั้งนางย่อมไม่รู้ว่าความทรงจำของตนหายไปส่วนหนึ่งแล้วส่วนความลับในความทรงจำก็ถูกขโมยไปโดยคนที่นำความอบอุ่นมาให้นางณที่รกร้างทางเหนือสุดทันใดนั้นจือก็เคลื่อนตัวแสงสีขาวน้ำนมที่อ่อนโยนก็โผล่ขึ้นมาจากหน้าอกทันทีมีเงาร่างแยกออกจากร่างของเขาทันทีอินจูจือมองเย่อินจูที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยความแปลกใจแม้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าเย่อินจูเลื่อนขั้น แต่เมื่อเขาเห็นตัวเย่อินจูอีกครั้งก็สัมผัสได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นพันธสัญญาร่วมชะตาได้รวมชีวิตของพวกเขาให้ เป็นหนึ่งเดียวไว้นานแล้วตอนนี้ลมปราณของเย่อินจูก็กลายเป็นสิ่งที่แม้แต่เขายังตัดสินไม่ได้แม้กระทั่งทุกอย่างในส่วนลึกของวิญญาณก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเจ้าทำสำเร็จแล้วรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของจือเมื่อรู้สึกถึงลมปราณของจืออารมณ์ที่เดิมทีกระวนกระวายใจเล็กน้อยของเย่อินจูก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น จือข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าจือพยักหน้าแล้วพูดว่าได้เขาไม่ได้ถามต่อเขารู้แต่เพียงว่าไม่ว่าเย่อินจูจะให้เขาทำอะไรแม้จะให้ละทิ้งความฝันของเขาเองเขาก็จะไม่ลังเลเด็ดขาดหลังจากสนทนากันสองสามคำร่างกายของเย่อินจูเลือนหายเข้าไปหลอมรวมในร่างของจือใหม่อีกครั้งหนูเคออวินจือเรียกสิงโตมังกรที่อยู่ข้างหลัง ค่ะสิงโตมังกรหนูเคออวินก้มหัวลงด้วยความเคารพถ่ายทอดคำสั่งข้าระงับการกระจายกำลังทั้งหมดสัตว์เวทขั้น7ขึ้นไปตั้งค่ายรอคำสั่งเรามีศึกหนักที่จะต้องต่อสู้3 วันแล้วที่ออกจากฟาหลานเมื่อมองไปจุดหมายปลายทางในครั้งนี้กำลังจะมาในไม่ช้าหลังจากที่ฆ่าเฟยเอ๋อเจียเคอซานในช่วงเวลาวิกฤตเขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะตึงเครียดและตื่นเต้นอย่างเช่นในตอนนี้มานานแล้วในความเป็นจริงสือหลงก็ไม่ได้ถามตัวเองเพียงครั้งเดียวในตอนนั้นที่ขัดจังหวะการโจมตีระดับเทพของเฟยเอ๋อเจียเคอซานนั้นผิดหรือถูกในเวลานั้นเขาคิดเพียงอย่างเดียวคือทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นสือหลงรู้อยู่เสมอว่าคุณสมบัติของเขาไม่ค่อยดีในหมู่เจ้าหอคอยทั้ง7แห่งของฟาหลานรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงการเทีย ยกกับเจ้าหอคอยสว่างอ้าวปู้หลายเอินแม้แต่เจ้าหอคอยอีก5คนเขาก็ยังด้วยกว่าค่อนข้างมากเฟยเอ๋อเจียเคอซานใช้ทั้งชีวิตเพื่อวิจัยพลังเวทเมื่อคัดเลือกลูกศิษย์จึงไม่มีเวลามากพอที่จะเลือกเฟ้นเพียงแต่คิดว่าสือหลงทุ่มเทฝึกฝนจึงเลือกเขามาการฝึกฝนของพลังเวทสายมนต์ดำก็ยากกว่าทักษะเวทมนต์อื่นๆอัจฉริยะแห่งศาสตร์มืดอย่างเฟยเอ๋อเจียเคอซานนั้นหายากมากต่อให้เป็นพันปีก็อาจไม่ปรากฏเลยสักคนในขณะที่เริ่มเป็นผู้สืบทอดของเฟยเอ๋อเจียเคอซานสือหลงฝึกฝนอย่างหนักทุกวันอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป เขาไม่พอใจเมื่อพบว่าถึงแม้เขาจะขยันฝึกฝนมากกว่าใครก็ตามแต่พลังก็ยังล้าหลังกว่าผู้สืบทอดของเจ้าหอคอยอีก6คนเฟยเอ๋อเจียเคอซานย่อมพบปัญหานี้ด้วยเช่นกันแต่ในเวลานั้นเขาพยายามมองหาวิธีทำลายระดับรองเทพเพียงแค่บอกสือหลงว่าความขยันชดเชยความโง่เขลาได้และทุ่มความคิดในการฝึกฝนของเขาเองมากขึ้นจึงไม่พบว่าในขณะนั้นหัวใจของสือหลงเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแม้พรสวรรค์ของสือหลงจะแย่กว่าผู้สืบทอดของเจ้าหอคอยคนอื่นๆแต่เขามีความทะเยอทะยานที่ไม่มีในผู้สืบทอดคนอื่นเพียงแต่ปิดบังมานานเท่านั้นทั้งชีวิตของเฟยเอ๋ อาเจียเคอซานศึกษาเกี่ยวกับเวทมนต์แต่การค้นหานิสัยใจคอของมนุษย์น้อยเกินไปเขาไม่เคยสงวนคำสอนกับศิษย์ของเขาเลยจนถึงตอนนี้สือหลงยังจำได้อย่างลึกซึ้งในตอนนั้นนอเฟยเอ๋อเจียเคอซานบอกเขาว่าทุกคนจะผูกมัดตัวเองนั่นคือการผูกมัดจิตใจไม่ว่านักเวทจะแข็งแกร่งขนาดไหนจะต้องถูกเจ้านายทั้งสองกดขี่หากสูญเสียเจ้านายทั้งสองงอนี้ไปเช่นนั้นคนก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นคนเจ้านายทั้งสองนี้ก็คือคุณธรรมและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีสือหลงรู้ว่าในขณะที่เขาปลดปล่อยพลังเวทไปทางเฟยเอ๋อเจียเคอซานเจ้านายทั้งสองที นักแขวนอยู่เหนือหัวของเขาก็สลายหายไปแล้วในเวลานั้นสิ่งที่เขาต้องการคือไข่มุกวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานเท่านั้นเขารู้ว่าด้วยวิธีนี้ความแข็งแกร่งของเขาจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วและไล่ทันกระบอกความก้าวหน้าของผู้สืบทอดเจ้าหอคอยอีกหลายคนอย่างไรก็ตามเมื่ออสือหลงทำทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นอย่างแท้จริงเขาก็พบว่าหัวใจของเขาว่างเปล่าอย่างน้อยเขาแบกรับความทุกข์ทรมานเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษเต็มๆแต่เขาไม่มีทางมองย้อนกลับไปได้แล้วเป็นเวลายาวนานกว่าสือหลงจะคิดได้ว่าถ้าอาจารย์ของเขากลายเป็นเทพได้จริงเช่นนั้น เขาอาจได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่เรื่องราวเกิดขึ้นแล้วไม่มีความเสียใจในโลกใบนี้รู้ทั้งรู้ว่าตนเองเดินทางผิดเขาก็ต้องเดินต่อได้แม้แต่เย่อินจูและเฟยเอ๋อเจียเคอซานก็ไม่รู้ว่าเมื่อวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานปรากฏอย่างฉับพลันในหลานตีอูซือแล้วเผาไหม้ไฟแห่งวิญญาณนั้นเข้าปะทะสือหลงมากแค่ไหนนั่นเป็นความสยองขวัญที่ยากจะพรรณนาเพื่อทำให้ความสยองขวัญนี้อันตรธานไปเพื่อทำให้จิตใจของตนกลับมาสงบใหม่อีกครั้งสิ่งที่สือหลงต้องทำมีเพียงลบทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้องเกี่ยวกับความสยองขวัญนี้ให้ออกไปจาก ก็โลกนี้อย่างสิ้นเชิงเฟยเอ๋อเจียเคอซานเสียชีวิตจริงๆแต่ผู้สืบทอดของเขายังอยู่ไม่ว่าอย่างไรสือหลงไม่สามารถปล่อยให้เย่อินจูและเมืองฉินลอยนวลไปได้เขาต้องสังหารทั้งหมดนี้ให้ความลับที่เขาฆ่าเฟยเอ๋อเจียเคอซานถูกฝังตลอดไป ดังนั้นในปฏิบัติการครั้งนี้สือหลงไม่ได้เชิญเจ้าหอคอยคนอื่นให้เข้าร่วมแต่เขาออกจากอาณาเขตของฟาหลานกับกองทัพฟาหลานพุ่งมาทาง เมืองฉินเพียงลำพังเขามั่นใจในพลังของฟาหลานอย่างแน่นอนแม้เขาจะพ่ายแพ้เย่อินจูเพียงครั้งเดียวแม้ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาจะไม่ฟื้นขึ้นสู่จุดสูงสุดก็ตามแต่เขารู้ดีว่าเย่อินจูไม่น่าจะพอบวิญญาณเฟยเอ๋อเจียเคอซานที่ถูกเผาไม่ได้อีกต่อไปอาจารย์อีก300ลี้จะถึงเมืองฉินเสียงนุ่มนวลขัดจังหวะความคิดของสือหลงสาวงามหยาดเยิ้มที่ขี่ยูนิคอร์นสีดำบินมาจากระยะไกลและหยุดอยู่ต่อหน้าสือหลงเทียนฉือถ่ายทอดคำสั่งข้าให้กองทัพทั้งหมดลงจอดเปิดการอัญเชิญวงแหวนเวทสือหลงออกคำสั่งอย่างเยียบ เย็นเทียนฉือผงกศีรษะเล็กน้อยแล้วก็หันตัวไปนางเคยเป็นราชินีเอลในเวลานี้เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในมือของสือหลงเท่านั้นเองแต่นางจะทำอย่างไรได้ล่ะ หัวใจของนางถูกซ่อนอยู่ในที่ลึกตั้งนานแล้วคนอย่างงอนางเป็นเพียงหุ่นเชิดของสือหลงเท่านั้นกลางอากาศกองทหารฟาหลานทั้งสองลงจอดอย่างช้าๆถลาลงสู่พื้นดินในครั้งนี้สิ่งที่สือหลงนำออกมาจากฟาหลานโดยตรงไม่ใช่หลายกองทัพอย่างที่หน่วยสืบราชการลับมิลานอบอกเมืองฉินมีเพียง2กองทัพอากาศเท่านั้นเองในหมู่กองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง12ของฟาหลานก็มีเพียง2หน่วยนี้เท่านั้นที่สามารถบินได้ในระยะทางไกลแบ่งออกเป็นกองทัพอัศวินเพกาซัสและกองอัศวินนักเวทอย่างไรก็ตามพลังของสือหลงที่นำออกมาจากฟาหลานย่อมไม่ง่ายขนาดนั้นอัศวินทั้งสองกองมีทั้งหมด 20,000 คนบนหลังสัตว์พาหนะของอัศวินเหล่านี้ยังมีนักเวท 3,000 คนของสือหลงที่คัดสรรมาอย่างดีเช่นเดียวกับความหวาดกลัวของแต่ละประเทศในแผ่นดินใหญ่จำนวนนักเวทที่ฝ่าหลานครอบครองต่อให้8ประเทศของแผ่นดินใหญ่รวมกันก็ไม่อาจทัดเทียมได้นักเวท 3,000 คนนี้เป็นพลังระดับครามขึ้นไปทั้งหมดในนั้นมีนักเวทระดับน้ำเงินมากกว่า500คนแม้แต่ผู้วิเศษบม่วงก็มีมากถึง50คนพละกำลังที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวนี้เพียงพอจะกวาดล้างประเทศให้ราบพนาสูรยิ่งไปกว่านั้นนักรบ 20,000 คนจากอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฟาหลานทั้งสองกองมีพลังการต่อสู้ที่น่ากลัวกลุ่มต่อสู้พลังยุทธบริสุทธิ์ที่แท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองอัศวินเพกาซัสที่อยู่ในอันดับ3ของกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง12ของฟาหลานสัตว์พาหนะทั้งหมดเป็นเพกาซัสขั้น7ภายใต้การนำของอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพกาซัสเจอรัสอัศวินฟาหลานเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ ประเทศใดๆขวัญนีดีฝ่ออาวุธโจมตีใหญ่ที่สุดของเพกาซัสคือปีกของพวกมันในฐานะสัตว์เวทระดับสูงสายวายุพวกมันมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการควบคุมลมปีกทั้งคู่ไม่เพียงใช้ในการบินได้เท่านั้นแต่ยังเป็นอาวุธที่มีประโยชน์มากที่สุดสำหรับการกระตุ้นทาตุลลมส่วนอัศวินเพกาซัสฝ่าหลานอย่างน้อยก็เป็นพลังระดับเขียววในตอนศึกการจัดอันดับ7ประเทศ7มังกรที่มาต้อนรับพวกเย่อินจูซึ่งเป็นตัวแทนของมิลานก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์เพกาซัสเจียลาเต๋อที่เป็นผู้นำผู้ยอดเยี่ยมระดับครามของกองอัศวินเพกาซัสกองอัศวินทั้งสองลงจอดบนพื้นอย่างรวดเร็วบรรดานักเวทต่างทยอยลงมาจากหลังของสัตว์พาหนะรีบจัดเรียงวงแหวนเวทภายใต้คำสั่งของเทียนฉือแม่สือหลงรีบร้อนจะทำลายเมืองฉินและเย่อินจูแต่เขาก็ไม่ใช่คนใจร้อนเลยเขาเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการดำเนินการในครั้งนี้ถึงแม้พลังโดยตรงของเขาจะแข็งแกร่งพอแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดในไม่ช้าการวางวงแหวนเวทเคลื่อนย้าย ขนาดใหญ่ 20 ชุดก็สารสิ้นเย่อินจูยังคงประเมินความแข็งแกร่งของฟาหลานต่ำแม้ฟาหลานจะไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างประตูเคลื่อนย้ายแต่เหล่านักเวทที่ทรงพลังของ งาหลานสามารถส่งสัญญาณในเวลาอันสั้นผ่านการจัดเรียงของวงแหวนเวทแม้วงแหวนเวทเหล่านี้จะไม่สามารถใช้ซ้ำได้แต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทัพเร็วเพื่อไม่ให้เมืองฉินเตรียมตัวทันสือหลงตั้งใจออกเดินทางด้วยกองอัศวินบินเร็วทั้งสองจนกว่าจะถึงช่วงที่เข้าใกล้เมืองฉินถึงค่อยปล่อยพลังเต็มพิกัดความแข็งแกร่งของกองทัพฟาหลานมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากการตั้งค่ายหลังจากกองอัศวินทั้งสองลงจอดก็สร้างแนวป้องกันที่สมบูรณ์แบบอย่างรวดเร็วปกป้องนักเวทอยู่ภายในทำให้พวกเขาไม่ต้องกังวลในระหว่างการจัดวงแหวนเวทอาจ หาระเตรียมพร้อมแล้วเทียนฉือกลับไปหาสือหลงรายงานเขาอย่างนอบน้อมสือหลงโบกมือแล้วพูดว่าเริ่มเลยบอกเจียลาเต๋อให้เขาส่งหน่วยลาดตระเวนออกตรวจสอบสถานการณ์ของเมืองฉินอัศวินคนอื่นๆจะได้พักผ่อนค่ะการส่งสัญญาณเริ่มขึ้นตามมาด้วยเสียงไร่อาคมทุ้มต่ำวงแหวนเวทขนาดมหึมาทั้ง 20 เปล่งประกายแสงสีเงินพร้อมกันเวลาไม่นานนักหลังจากวงแหวนเวทเปิดอย่างเต็มที่อัศวินฝ่าหลานที่ทรงพลังก็เริ่มเดินออกมาจากวงแหวนเวททีละคนแล้วเข้าร่วมกองทัพของสือหลงเวลา2ชั่วยามอัศวินฝ่าหลาน 40,000 คนเดินออกจากวะ งอแหวนเวทเคลื่อนย้ายประกอบเป็นกำลังทหารที่แท้จริงซึ่งสือหลงจะบุกจู่โจมในคราวนี้6กองทัพ6กองทัพเต็มๆครึ่งหนึ่งของนักรบฝ่าหลานปรากฏตัวบนผืนดินที่ห่างจากเมืองฉินเพียง300ลี้ลมปราณเผด็จการของพวกเขานั้นทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในรัศมี10ลี้อพยพออกอย่างว่องไว สือหลงไม่รีบร้อนบรรดาอัศวินฝ่าหลานค่อยๆก้าวออกมาจากวงแหวนเวทเคลื่อนย้ายใบหน้าอ่อนเยาว์ที่สร้างจากพลังเวทของเขานั้นทำให้เกิดรอยยิ้มที่หายากกองอัศวินฝ่าหลานที่จัดเรียงทั้ง6กองแม้มีเพียง 60,000 คนแต่พลังการต่อสู้ที่น่ากลัวของพวกเขานั้นไม่ใช่พลังของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบนแผ่นดินใหญ่จะขัดขวางได้ในมุมมองของสือหลงเมืองฉินจะไม่ฟื้นคืนชีพอีกแล้วเมื่อการส่งสัญญาณสิ้นสุดลงวงแหวนเวทก็หายไปเหล่านักเวทสายมิติที่ใช้พลังจำนวนมากก่อนหน้าเริ่มหยุดพักเมื่อพวกเขาพักผ่อนเสร็จ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่สสนเคลื่อนกองกำลังท่านปรมาจารย์สือหลงอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพกาซัสเจียลาเต๋อที่ขี่ม้าเพกาซัสสีทองขั้น9ตัวสูงใหญ่มาอยู่ต่อหน้าสือหลงอัศวินศักดิ์สิทธิ์เจียลาเต๋อมีการเคลื่อนไหวในเมืองฉินเหรอเจียลาเต๋อตอบเสียงขรึมว่าที่นั่นเงียบมากเงียบจนน่าแปลกใจสือหลงยิ้มอย่างเย็นชาเงียบงั้นเหรอ หลังจากวันนี้เมืองฉินแห่งนี้จะส่งบอนิ่งไปตลอดการเจออสูรกายเบเฮโมธไหมเมื่อได้ยินประโยคนี้เทียนฉือที่ยืนอยู่ด้านหลังสือหลงก็เนื้อตัวสั่นอย่างไม่น่าเชื่อเงาร่างสีม่วงลอย อยู่ในหัวของนางอย่างเงียบๆเทียนฉือก้มหัวลงร่างของนางก็สั่นเทาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ลอบอธิษฐานในใจว่าพระเจ้าได้โปรดอย่าให้เขาอยู่ในเมืองฉินข้าขออ้อนวอนด้วยชีวิตของข้าเองในขณะเดียวกันในเมืองฉินชนชั้นสูงทั้งหมดได้รวมตัวกันภายในต้นไม้โบราณของเผ่าเอลแล้วสังเกตตรบนอกผ่านระบบตรวจสอบและควบคุมรอบทิศทางอัญญาขมวดคิ้วเป็นปมอินจูยังไม่กลับมาใช่ไหมผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงส่ายหัวไม่รู้ว่าเขาไปไหนหวังว่าเขาจะกลับมาทันอัศวินลาดตระเวนของฟาหลานปรากฏขึ้นแล้วเวลาของพวกเราหมดแล้ว แม่นางอัญญาทุกอย่างพร้อมแล้วอินจูไม่อยู่สถานการณ์โดยรวมของที่นี่ขึ้นอยู่กับเราแล้ว